สำหรับการติดตั้งเกม Destiny Girl นะครับบนเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับลิงก์การดาวน์โหลดอยู่ใต้คลิปนะครับเข้ามาแล้วกดที่ปุ่มสีเหลืองตรงนี้นะฮะ แล้วจะเข้าสู่การดาวน์โหลดไฟล์ Setup นะครับ ตอนนี้ผมใช้ Microsoft Edge ในการดาวน์โหลดนะครับกดที่คำว่า Save As นะครับ ถ้าเป็น Google จะขึ้นด้านล่างนะฮะ ในส่วนนี้เลือกโฟลเดอร์ที่เราต้องการวางไฟล์นะครับผมเลือกโฟลเดอร์ที่ชื่อว่าดาวน์โหลดนะครับไฟล์ชื่อนี้นะกด Save ครับ รอสักครู่นะครับ ทำการดับเบิลคลิกนะครับไฟล์ที่เปิดมานะครับไฟล์ที่ดาวน์โหลดมานะครับกด yes นะครับตอบ yes นะหน้านี้ รอสักพักหนึ่งก็จะขึ้นหน้า pop up หน้านี้มานะครับให้เราเปลี่ยนด้านบนก่อนนะครับขอย่อตรงนี้ก่อนนะฮะเปลี่ยนตรงนี้นะครับเป็น ไทยนะครับเพื่อที่เกมจะได้เป็นภาษาไทยหมดนะครับ แล้วนะฮะด้านล่างจะมี ที่เขียนว่า กำหนดการติดตั้งเองนะครับเราสามารถเปลี่ยนตรงนี้ได้นะครับว่าเปลี่ยนจาก path ได้ C เป็นได้อื่นได้นะครับหากว่า พื้นที่ของเราไม่ถึง10 จิกนะครับ ตอนนี้ผมไม่เปลี่ยนนะผมก็กดติดตั้งตอนนี้เลยนะครับ จะรอการดาวน์โหลดนะครับตัวติดตั้งโปรแกรม LD Player นะครับประมาณ 467 เมกนะครับ ซึ่งจะเร็วจะช้าขึ้นอยู่กับคอมพิวเตอร์ของคุณนะครับและก็อินเทอร์เน็ตของท่านนะครับว่าจะเร็วจะช้า เท่าไหร่นะครับ พื้นที่ในการติดตั้งเกมนะครับส่วนใหญ่ก็ถ้าใช้ LD Player ประมาณ10 จิกนะครับ สำหรับเกมเริ่มต้นนะครับ รอสักครู่นะครับตัวของ LD Player ก็จะทำการติดตั้ง ลงเครื่องของเรานะครับ ทางนี้ถ้าคุณเล่นไม่ได้นะครับก็อยู่ที่สเปคของท่านนะครับสเปคของคอมพิวเตอร์ของท่านนะครับว่า อาจจะเก่าไปหน่อยนะครับในการเปิด Emulator เนาะอันนี้เป็น Emulator นะครับจำลองมือถือนะครับบนเครื่อง คอมพิวเตอร์นะครับดังนั้นมันจำเป็นต้องใช้คอมสเปคที่มี2 core 4 thread ขึ้นไปนะครับแรม4 จิกขึ้นไปนะฮะ รอโหลดเสร็จนะฮะ ก็จะเข้าสู่หน้าของ LD Player นะครับกดปุ่มคำว่าลองเลยนะครับลองตอนนี้นะครับลองเลยนะครับ ในส่วนนี้นะครับเขาก็จะเตรียมว่า คอมพิวเตอร์ของเราเนี่ยครับมีสเปคอะไรบ้างนะครับที่จะสามารถรัน โปรแกรมได้ไหมนะครับถ้ารันได้นะครับก็จะเข้าสู่หน้าหลักนะครับ ให้กากบาทปิดตัวของโฆษณาไปก่อนนะครับ โฆษณาพวกนี้นะฮะ ด้านล่างด้วยนะครับโฆษณาด้านล่างด้วย เราสามารถโหลดเกมได้ 2 ช่องทางนะครับ LD Store นะครับหรือว่าโหลดใน Google Play ก็ได้นะครับ LD Store หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ หรือนะครับขอ back ออกไปก่อนback ออกไปก่อน หรือไปที่ ปุ่ม System App นะครับไป Play Store ก็ได้นะครับ Google Play นั่นเองนะครับ ทำการลงชื่อเข้าใช้นะฮะกดที่ลงชื่อเข้าใช้นะครับ เราจะทำการลงชื่อเข้าใช้โดยใช้ Gmail ของเรานะครับก็ให้กรอก Gmail ของคุณไปในช่องนี้นะครับและกดถัดไปนะครับ อีเมลใครอีเมลมันนะฮะ อีเมลที่อยู่ในมือถือนะครับที่คุณเคยสมัครไว้ก็ได้นะครับ กรอกเรียบร้อยกดถัดไปนะครับ ผมขอ กรอกตัวอย่างก่อนฮะผมจะกรอกคำว่า test@gmail.com นะครับ สำหรับคนอื่นนะครับของคุณเนี่ยก็ให้กรอกอีเมลของคุณไปนะครับอันนี้คือตัวอย่างเฉยๆนะครับ test@gmail.com นะครับเป็นชื่อ Gmail ของคุณนะครับชื่อเมลของคุณนั่นเองนะครับ กดถัดไปนะครับ เรียบร้อยนะครับหน้าถัดมานะครับเราจะกรอกรหัสผ่านของ Gmail นะครับก็กรอกรหัสผ่าน Gmail ของคุณ นะครับอะไร แล้วก็กดถัดไปนะครับ เป็นรหัสผ่าน Gmail ของเมลเมื่อกี้นะครับ ในหน้านี้นะครับให้กลับไปที่มือถือนะครับตอบคำว่าใช่นะครับ ส่วนหน้านี้นะครับให้กดคำว่าฉันยอมรับนะครับก็เป็นอีเมลเดียวกับที่เราล็อกอินเมื่อกี้เนาะฉันยอมรับนะครับ ขึ้น Google Service ขึ้นมานะครับในส่วนนี้จะถามการ backup ไฟล์นะครับให้ตอบคำว่า more นะครับคลิกว่าคำว่า more นะครับ ในหน้านี้ก็กด accept นะครับ accept ตัวนี้นะ accept ปุ่มสีน้ำเงินนะครับ ก็จะเข้าสู่ของ Google Play นะครับหรือว่า Play Store นั่นเองนะครับ เราจะโหลด เกมนะครับเราไปที่อันดับสูงสุดนะฮะ อันดับสูงสุดนะครับเลื่อนลงมานะครับหา Destiny Girl นะครับ Destiny Girl หรือว่าใครจะพิมพ์ค้นหาก็ได้นะครับตรงช่องค้นหาด้านบนนะครับ เราเจอนี่ฮะ Destiny Girl นะครับ โอเค แล้วกดติดตั้งนะครับ กดติดตั้งเพื่อรอดาวน์โหลด เกมนะครับประมาณ1จิกนะครับประมาณ1จิก ในส่วนนี้นะครับเกมก็จะดาวน์โหลดมาที่ LD Player นะครับ รอสักพักในการติดตั้งนะผมขอลดเสียงก่อนนะครับ โหลดเสร็จนะครับมันจะเด้งออกมานะครับให้กดที่ไอคอนเกมเหมือนเดิมนะครับ พอเข้าเกมเรียบร้อยนะครับให้กดตกลงนะฮะตกลงตัวนี้นะ เขาบอกว่าเขาขอการเข้าถึง ข้อมูลของอุปกรณ์นะครับ ก็ให้ตอบคำว่า ตกลงนะครับ แล้วอนุญาตนะครับนี่นะอนุญาตนะครับ จากนั้นกดยืนยันนะครับเพื่อดาวน์โหลดไฟล์ 19 เมกกว่าๆนะฮะ พอโหลดไฟล์เสร็จนะครับ คุณก็ทำการล็อกอินนะครับ โดยใช้ Gmail ก็ได้นะครับ หรือว่า Facebook ก็ได้นะครับ เพื่อเข้าสู่เกม เพื่อเล่นเกมต่อไปนะครับสำหรับการดาวน์โหลดก็มีเพียงเท่านี้นะครับสำหรับโปรแกรมนี้นะครับ การย่อขยายจอใช้ปุ่ม F11 นะครับในการย่อขยายจอนะครับ ปุ่ม F11 บนแป้นคีย์บอร์ดนะครับ ในการย่อขยายจอหรือว่าใช้ปุ่มย่อขยายจอด้านข้างก็ได้นะครับ ใครจะเล่นแบบเต็มจอแบบผมก็ได้นะครับ แบบนี้นะฮะหรือว่าใครจะเล่นจอเล็กๆ ก็ได้นะครับ แล้วแต่คุณนะฮะในความสะดวกของแต่ละคนไม่เหมือนกันเนาะ โอเคนะครับ คลิปนี้ลากันไปก่อนนะครับ ในการติดตั้งเกม Destiny Girl นะครับ ขอบคุณที่รับชมครับขอบคุณครับ
私の魅力にかなう者はいないわ。